โอ้ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะโอ้ช่างทำโอครับ นี่กำลังเชื่อมอยู่เลย นี่ครับขึ้นใหม่ฮะ ขึ้นวันนี้วันเดียวครับนี่ครับ เลยวางเกียร์อะไรเรียบร้อยแล้ว โอ้ย เกียร์ใหม่เอี่ยมเลยคันนี้ ดู เฮ้ย ไม่เอี่ยมเลย เอา นี่ พรุ่งนี้ก็จะขึ้น บังโคลนแล้วครับเนี่ย นี่ครับบังโคลน โอ้ เป็นคันธรรมดาอย่างนี้ก็ประมาณ5 วันก็เสร็จครับ แล้วก็ เสร็จการขึ้นโครงสร้างครับ ทำสีต่อช่างสีถือกระป๋องเบียร์อยู่ โอ้ เฮ้ยแหม ช้างช้างช้าง เอาแตน ร้อย เริ่มง่วงแล้วเนี่ยถึงเวลานอนแล้วพักผ่อน หมดแรงอันนี้ ดูงานเชื่อมเลยฮะเนี่ย ไล่เชื่อมอยู่ วันหนึ่งอะได้ประมาณนี้เลย ให้ดูประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเซิร์ฟไปก่อน โอ เคครับ ติดตามนี้ครับสวัสดีครับ